นิยามของสติที่สั้นที่สุดก็คือ ความสามารถในการเอากายกับใจมารวมกัน ทุกครั้งที่เราดึงกายกับใจมารวมกันได้ ก็เป็นสัมมาสติ ช่วงที่เรามีสัมมาสติ ความทุกข์มันไม่เข้ามา ความคิดไม่เข้ามา ถ้าเราขยายช่วงเวลานี้ให้มันยาวได้ทั้งวันน่ะ รับรองได้เลยว่า แก่ช้าอายุยืน ไม่มีใครเป็นโรคจิตแก้ปัญหาได้แน่นอน ทำใจให้สบายนะ แล้วค่อยๆพิจารณาตามที่อาตมา นำภาวนา ทุกคนส่งใจมาที่หัวของเรา เคลื่อนจิตจากปลายมือ เลื่อนลงมาอยู่ที่หัวของเรา หัวก็คือส่วนที่เรียกกันว่าสมอง อวัยวะสำคัญที่สุด รวมกันอยู่ที่สมองนี้ ทุกคืนทุกวัน เราใช้สมองนี้ ครุ่นคิดพิจารณา วันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่า บางคนใช้สมองมากมาย ไม่เคยผ่อนไม่เคยพัก จนเส้นเลือดในสมองแตก สูญเสียความทรงจำ สติวิปลาส ในที่สุด เป็นบ้าไป เราใช้สมองกันยังไง เคยถามไหม แต่ละวัน เราได้ดูแลสมองของเราแค่ไหน เราเคยมีวันขี้เกียจให้สมองเราหรือเปล่า จากนั้นพิจารณาที่ดวงตาของเรา ตาของเรา เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ก็ด้วยดวงตาคู่นี้ของเรา เราเคยมีเวลาให้ตาคู่นี้ได้พักไหม เราจ้องคอมพิวเตอร์มากเกินไปหรือเปล่า เราเพ่งเล็งแสงสว่างมากเกินไปหรือเปล่า เราได้ปล่อยให้ตาของเรา ผ่อนคลายหรือเปล่า เลื่อนลงมา จมูกของเรา เราหายใจทุกวันตั้งแต่เกิดจากท้องแม่ มีวันไหนที่เราหายใจด้วยความตระหนักรู้บ้าง เราหายใจทิ้งตลอดเวลา โดยหารู้ไม่ว่า ถ้าเราไม่ดูแลลมหายใจ เรามาตระหนักรู้ว่าเราหายใจก็ในวันที่เราเป็นหวัด จากนี้เป็นต้นไป ขอให้เราดูแลโพรงจมูกของเราให้ดี อย่าไปสูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เลื่อนลงมาดูปากของเรา ปากนี้เคี้ยวทุกสิ่งทุกอย่าง ฟันนี้เคี้ยวทุกสิ่งทุกอย่าง ลิ้นนี้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน มีพืชพันธุ์ธัญญาหารถูกลำเลียงเข้าปากนี้ มากมายเหลือเกิน ปากนี้ เป็นทั้งสุสานแห่งความ ทุกข์ เป็นทั้งประตูแห่งความสุข ทุกๆวันเธอลำเลียงอะไรเข้าสู่ปากของเธอ ร่างกายต้องการแค่อาหาร5 หมู่ แต่นอกจากนั้นแล้ว เธอได้เอาอะไรบ้างที่เป็นสิ่งปนเปื้อนลำเลียงเข้าไป โรคเข้าทางปากของเธอ อันตรายเข้าทางปากของเธอ สุขภาพก็อยู่ที่ปากของเธอ จากนี้เป็นต้นไป ทุกครั้งที่จะลำเลียงอาหารเข้าปาก ขอให้เราเลือกกินแต่อาหาร ที่มีคุณค่าที่ถูกหลักโภชนาการ เลื่อนต่ำลงมา เราจะเห็นว่า ตรงหัวกับตัวต่อกันนั้นก็คือคอ คอของเราเราดูแลเขาดีไหม คอนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุด มีแต่หัว ไม่มีคอก็ไม่ใช่คน มีแต่ตัว ไม่มีคอไม่มีหัวก็ไม่ใช่คน แต่เพราะว่าคอนี้อยู่ตรงกลางระหว่างตัวและหัว เราจึงได้ชื่อว่าคน ที่คอของเธอนั้น เธอนำอะไรมาห้อย เธอนำอะไรมาแขวน เธอเคยพิจารณาไหม คอของเธอเป็นที่อยู่ของหลอดเสียง เป็นช่องทางลำเลียงของ อาหาร เธอเคยดูแลคอของเธอหรือเปล่า เธอกำลังลำเลียงอะไรผ่านลงไป จากปากของเธอ สู่คอของเธอ สู่หลอดลมของเธอ สู่หลอดอาหารของเธอ ลงไปสู่ลำไส้ของเธอ ล้วนแล้วแต่ใช้คอทั้งนั้น เธอเคยระลึกถึงพระคุณของคอไหม จากนั้นสองไหล่ของเธอ ไหล่ของเธอนั้น แบกอะไรเอาไว้ ที่ไหล่ของเธอมีแขนสองข้าง เธอใช้แขนอย่างไร แขนซ้ายของเธอดีไหม แขนขวาของเธอดีไหม เธอพิจารณาหรือเปล่า บางครั้งแขนซ้ายของเธอก็ปวด บางครั้งแขนขวาของเธอก็เจ็บ เธอเคยเหลียวแลเขาไหม เธอใช้แขนของเธอ หยิบจับทำอะไร เธอเคยนึกไหม ว่าปลายแขนนั้นก็คือมือ และมือนี้เธอหยิบอะไร เธอเคยหยิบมีดไหม หยิบปืนไหม หยิบสุราไหม หยิบยาเสพติดไหม หยิบสารพิษปนเปื้อนไหม เพื่อนำมาสู่ตัวเอง มือของเธอนั้นหยิบจับสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีและไม่ดี จากนี้เป็นต้นไปเธอจะต้องเคารพมือของเธอ ถ้าปราศจากมือ ชีวิตของเธอจะขาดความสะดวกไปครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นเธอจะใช้มือของเธอหยิบจับสัมผัสอะไร ขอให้คารวะ ตระหนักถึงพระคุณของมือให้ได้ มือของเธอนั้น เชื่อมเธอเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีมือเสียแล้ว ชีวิตของเธอก็จะหมดความรื่นรม ทุกครั้งที่จะใช้มือหยิบจับอะไร ขอพระคุณมือด้วย ตามลงไป ก็เป็น สองขาของเธอ เธอส่งจิตตามลงไปไล่ลงไปจนถึงปลายเท้า ตรงโคนขาของเธอนั้นต้องแบบรับน้ำหนักร่างกายของเธอ ขาของเรานั้นก็เป็นขาเล็กๆแต่บางครั้งเราก็ไม่สงสารเอาเสียเลย เราแบกน้ำหนักตั้ง80-90 กิโล เราไม่ดูแลขาของเราเลย นั่นเป็นเหตุให้บางครั้ง ขารับน้ำหนักไม่ไหวก็ปวดไปถึงแข้ง แข้งรับน้ำหนักไม่ไหวก็ปวดไปถึงเท้า เธอเคยรู้สึกไหม ว่าทั้งตัวทั้งหัว ทั้งขาของเธอ ถ้าไม่มีเท้ารองรับเอาไว้ ร่างกายนี้จะอยู่ได้อย่างไร ทุกครั้งที่เธออาบน้ำ เธอใช้เวลาล้างหน้า เธอส่องกระจก เธอประทินโฉม เธอดูแลหน้าของเธออย่างดี หลายชั่วโมง เพียงเพื่อที่จะให้ดวงหน้าของเธอนั้นหมดจดถึงที่สุด แต่เธอหารู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าหน้าก็คือ สองเท้าของเธอ ฉะนั้นขอให้เธอดูแลเท้าของเธอให้ดีที่สุด ถึงแม้หน้าจะเป็นจุดเด่นที่สุด แต่ถ้าเธออยากดูอยากเห็นอะไร ถ้าเท้าไม่พาไปก็หมดความหมาย ฉะนั้นทุกวันนี้เธอเดินไปเดินมาก็เพราะเท้า ทุกครั้งที่อาบน้ำ เธอล้างเท้าไหม เธอดูแลเท้าไหม ตระหนักรู้ถึงพระคุณของเท้า พอๆกับที่เธอตระหนักรู้ถึงพระคุณของดวงหน้าของเธอ จากนั้นคืนสติไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา มาถึงหน้าอกข้างซ้ายของเธอตรงนั้นเป็นที่อยู่หัวใจ เธอลองนึกดูซิว่าหัวใจของเธอนั้น เต้นปกติไหม ถ้าหัวใจของเธอเต้นผิดปกติ นั่นคือสัญญาณว่าชีวิตของเธอได้สูญเสียสมดุลไป ถามตัวเองว่าเราใช้ชีวิตสุดโต่งเกินไปหรือเปล่า หัวใจของเราจึงเต้นไม่เป็นสัม เร็วเกินไป ก็อันตราย ช้าเกินไป ก็อันตราย ดูแลหัวใจของเราให้ดี เมื่อหัวใจของเราหยุดเต้น ชีวิตของเราก็จบลง ขอบคุณหัวใจ ที่ทำให้เธอยังคงมีชีวิตอยู่อีกวันหนึ่ง จากนั้นพิจารณาลงไปอีกถึงลำไส้ของเธอ ในลำไส้ของเธอนั้นเป็นที่อยู่ของอาหาร เป็นช่องทางลำเลียงของอาหาร ส่งต่อไปยังกระเพาะ เธอดูซิว่าเธอเอาอะไรไปบรรจุไว้ในกระเพาะ คนจำนวนมาก นอกจากจะมีอาหารอยู่ในกระเพาะแล้ว ยังมีความเครียด เธอบรรจุความเครียดจากสมองลำเลียงลงไปในกระเพาะ ทำให้น้ำย่อยกัดกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะ เธอรู้ไหมว่าถ้ากระเพาะของเธอผิดปกติ ความสุขก็จะหายไปจากชีวิตของเธอครึ่งหนึ่ง กระเพาะควรเป็นที่อยู่ของอาหารที่มีคุณค่าที่สุด แต่บางคน เอาเหล้าเทลงไป เอาเบียร์เทลงไป เอายาเสพติดเทลงไป เหมือนกับว่าเธอกับกระเพาะนั้นเป็นศัตรูของกันและกัน แล้วเธอก็แผดเผากระเพาะของเธอ เป็นแผลในกระเพาะอาหาร กระเพาะทะลุ จากนี้เป็นต้นไป ขอให้เธอทั้งหลายเห็นคุณค่าของกระเพาะ จะลำเลียงอาหารลงไปทุกครั้ง ก็เลือกแต่อาหารที่ดีที่สุด อย่าให้อาหารหยาบเกินไป เหนียวเกินไป ทำให้กระเพาะทำงานด้วยความยากลำบาก เคารพเขาเหมือนกับที่เราเคารพตัวเอง เอาละ จากนี้ทำใจให้สบายสบายที่สุด นอนเหมือนกับว่าเราไม่มีกิจที่จะต้องทำ ไม่มีที่ที่จะต้องไป นอนเหมือนกับโลกนี้ทั้งโลก มีเรานอนอยู่กลางแจ้งเพียงคนเดียวเท่านั้น เราอยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติ เรากำลังนอนอยู่บนผืนดิน มองขึ้นไปบนผืนฟ้า เรากับธรรมชาติหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ในความเงียบ เราได้ยินเสียงจิ้งหรีด เสียงจักจั่นเรไร โชคดีขนาดไหนที่หูของเรา ยังใช้งานได้ แต่เราเคยดูแลหูของเราไหม เรารักหูของเราหรือเปล่า เราฟังแต่เสียงดังครึกโครมทุกคืนทุกวันไหม เรารับโทรศัพท์วันหนึ่งเป็นร้อยสายหรือเปล่า แล้วเราดูแลหูของเรายังไง นอนให้ผ่อนคลายที่สุด ไล่สติจากหัวจรดเท้า อย่าให้เกร็ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ อย่าให้ร่างกายเกร็งแม้แต่ส่วนเดียว อันนี้เรียกว่าเป็นการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์นะคุณโยมนะ เวลาที่เราก็นอนตามปกติทุกครั้ง เรามักจะนอนไปพร้อมกับความเครียด นอนไปพร้อมกับความกังวล ถ้าคุณโยมตั้งกล้องวงจรปิด แล้วคุณโยมสังเกตท่านอนของคุณโยมนะ อาตมาขอให้สัก3 คืน แล้วโยมจะสังเวชตัวเองมาก ว่าทำไมเวลาฉันนอนแล้ว ฉันน่าสมเพชขนาดนี้ก็มีเหรอ นั่นเพราะว่าเราไม่เคยมีสติเลย คืนหนึ่งหนึ่งมนุษย์พลิกตัวกว่า300 ครั้งก็มี แต่สำหรับผู้ที่นอนอย่างมีสติ บางครั้งนอนลงไปท่าไหนตื่นมาด้วยท่านั้นก็มี ฉะนั้นนี่คือวิธีการในการที่เราจะนอนอย่างมีสติ ดังนั้นทุกวันทุกวันที่เราตื่นมาแล้วก็งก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 ไปทำงาน แล้วเราก็งกงกงกกลับเข้ามาบ้าน ทำงานเหมือนกับเราจงเกลียดจงชังร่างกายของเรา เราบังคับเขาตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แล้วพอเสร็จงานเสร็จการแล้วก็ทิ่มหัวลงที่นอน เราไม่ได้ดูแลตัวเราเลย เราไม่ได้ใส่ใจตัวเราเลย เราทำอย่างนี้วันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่า พอหลับลงไปเราก็ฝันถึงงานอันยุ่งเหยิง บางทีร่างกายหลับแต่จิตมันไม่ได้หลับเลยมันยังคงทำงานเหมือนเครื่องปั่นไฟตลอดเวลา ตื่นมาเหงื่อมือเหงื่อเท้าชุ่มไปหมด นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เห็นไหม ฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราหลับลงไปพร้อมความกังวล นั่นหมายความว่าร่างกายยังคงเผาผลาญอยู่อย่างเข้มข้น แต่ถ้าเราเจริญสติแล้วนอนลงไป ร่างกายของเราจะปิดการรับรู้ แล้วมันจะพักการหลับ1 ชั่วโมงของคนที่เจริญสติแล้วหลับ มีค่าเท่ากับ6 ชั่วโมงของคนที่หลับแบบไม่มีสติ นี่คืองานวิจัยที่รองรับ ฉะนั้นเราลองดูนะ เราอาจจะนอนไม่กี่ชั่วโมงแล้วกลับไปแล้วนอนแป๊บเดียวตี 4ตื่นมาเรากระชุ่มกระชวยทุกอย่างเลยเพราะอะไร นี่คือการหลับที่แท้จริง นะเพราะฉะนั้น จากนี้เป็นต้นไปทุกท่านกลับไปบ้านทุกคืนที่ท่านจะนอนนะ ท่านนอนแบบผ่อนคลาย ปิดเสียงปิดทีวี ปิดทุกอย่างแล้วก็นอน ผ่อนคลายพักผ่อนอย่างสมบูรณ์ เคารพร่างกายของเรานะ ธาตุนี้ขันธ์นี้รูปนี้สังขารนี้ เราใช้เขาเหลือเกิน ถ้าไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้ จิตของเราก็แค่มาอาศัยชั่วครั้งชั่วคราว ฉะนั้นให้เราดูแลเขาหน่อย ทุกๆครั้งกลับไปทุกๆคืนก่อนที่เราจะนอน ขอให้เราจดจำบทเรียนนี้เอาไว้ให้ดีนะ การพักผ่อนอย่างอริยะพักผ่อนในความเงียบ ก่อนนอนทุกคืนกิจกรรมสุดท้ายที่คุณโยมทำก็คือ ผ่อนคลายกายผ่อนคลายใจ คุณโยมจะต้อง ปลดพันธนาการของเส้นลวดแห่งชีวิตที่มันตึงมาทั้งวันนี้ให้คลายทั้งหมดเลย ค่อยๆนอนลงไปแล้วก็ส่งสติ ส่องพิจารณาตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนกับเรา ฉายสปอตไลท์นะสแกนหัวเราไล่ลงไปไล่ลงไปไล่ลงไป แล้วเราจะรู้ว่าถ้าอวัยวะส่วนไหนผิดปกติ เราจะรู้ก่อนหมอ อาตมากล้าการันตีได้ ถ้าเราสแกนไปเรื่อยๆถ้ามันผิดปกติส่วนเดียวเรารู้ก่อนหมอสมมติเราสังเกตว่าดูสมองของเธอสิ แค่นี้นะคุณโยมนะถ้าสติมันมีพลังพอคุณโยมจะรู้เลยว่าสมองมันแบกความเครียด ดูแขนของเธอสิถ้าเธอปวดแขนอยู่เธอจะตระหนักรู้เลยนะโอ้แขนฉันกำลังปวดนะ ดูขาของเธอสิเนี่ยเห็นไหมโอ้ตายแล้วฉันปวดขา นี่การพิจารณาอย่างนี้มันจะทำให้เราอายุยืนเพราะอะไรเราจะกลับมาดูแลสุขภาพของเรา นะฉะนั้นบทเรียนนี้ทุกคนกลับไปให้ลองไปทำ เดี๋ยวคืนนี้พอเขานอนปั๊บนะเอาเหยียดยาวเต็มที่เลยนะเอาหมอนออกก่อน ก็เหยียดไปเลยเต็มที่ แล้วก็เจริญสติไปแล้วก็หลับไปพร้อมกับ หายใจเข้ารู้หายใจรู้ออกรู้นะหลับไปพร้อมกับตัวนี้ ตื่นมาปุ๊บนะมันจะกระปรี้กระเป๋า ถ้ามีใครมีจิตคิดร้ายนะ ถ้าเขาเดินมาคุณโยมจะสัมผัสได้ตั้งแต่1 กิโลเมตร ถ้างูเลื้อยมาเนี่ยคุณโยมก็จะรู้ล่วงหน้าเลย ถ้ามีโจรผู้ร้ายจะขึ้นบ้านรับรอง มันทำอะไรไม่ได้คุณโยมรู้หมดอันนี้มีเรื่องเล่าในพระคัมภีร์รับรองทั้งหมด เพราะว่าเมื่อเราหลับลึกด้วยสติจริงๆเราจะหลับเหมือนกับเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ธรรมชาติมันหลับนะกลางคืนนะต้นไม้ใบหญ้าคุณโยมมีโอกาสเดินไปดูใบมันจะหุบนะเขาหลับ ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยต้องหลับกลางคืนนะ มนุษย์จำนวนมากกลางคืนนะไม่หลับไม่นอน อย่าใช้สังขารร่างกายมากเกินไปเพราะฉะนั้นให้หลับ นะก่อนนอนเนี่ยก็คอยผ่อนคลายที่สุดแล้วก็นอนลงไป จิตที่ผ่อนคลายที่สุดก็จะหลับลึกที่สุดนั่นแหละชีวิตร่างกายของเราก็จะ อายุยืนขึ้นมาได้นะอันนี้ก็ฝากไปประพฤติปฏิบัติตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปแล้วก็ทุกๆคืน ทำได้ทั้งชีวิต โยมจะอายุยืนกันทั่วหน้านะเอาละทีนี้มาแผ่เมตตากัน ประนมมือนะ สาธุสาธุ ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ประชาชนทั่วไปทั้งไกลใกล้ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด ทุกคนหลับตานึกถึงดวงหน้าของพ่อกับแม่ ปู่ย่าตายาย ญาติวงศ์พงษา ลูกแก้วเมียขวัญ และแผ่บุญที่เราได้รับทุกคนนี้ เราอิ่มบุญฉันใด คนนั้นเป็นที่รักของเราทุกคน ขอให้อิ่มบุญฉันนั้น